สวัสดีครับ ขี้คุยเอง เรียกว่าจบไปแบบปวดใจกับวอลเลย์บอลสาวไทยที่แพ้ญี่ปุ่นแบบสู้ได้แต่เก็บเซตไม่ได้สักเซต ซึ่งเซตแรกออกสตาร์ทดีนำห่างถึง6แต้มแต่สุดท้ายก็เก็บเซตไปได้ ต่อมาเซตที่2แรงต้นก็ไม่ดีแรงปลายก็ไม่ดีแพ้ไปในที่สุด เซตที่ 3 ออกมาก็ยังนำแต่ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นกลับมาแซงคืนสาวไทยได้ งานนี้สาวไทยงับก๊อกสุดท้ายออกมาสู้สุดฤทธิ์ พลิกแซงขึ้นนำทำท่าว่าจะปิดเซตแต่ตำนานบอลแรกแหกมากก็กลับมาเกิดขึ้นกับสาวไทย งานนี้รับบอลแรกพังไป2ลูกติด ยื่นแมตช์พอยต์กับญี่ปุ่น และญี่ปุ่นก็ไม่พลาด เก็บชัยชนะในครั้งนี้ไปได้ทำให้ไทยแพ้ไป0-3 เซต งานนี้เราก็เลยอดไปเจอเพื่อนบ้าน ตัวแสบอย่างเวียดนามในรอบรองชนะเลิศ และหลังจากจบการแข่งขัน กัปตันทีมชาติไทยปีรุดเป็นหน่อยก็ได้เปิดใจว่า ซึ่งเซตแรกพวกเราเริ่มต้นมาดี แต่ก็มาแผ่วในช่วงปลาย มีบางจังหวะเสีย2-3แต้มต่อเนื่องทำให้ญี่ปุ่นกลับมาได้ และก็ได้เซตแรกไป พอมาเซตที่2สภาพร่างกายของพวกเราก็เริ่มหมด และญี่ปุ่นก็เหนียว และแต้มก็ถูกทิ้งห่างออกไป พอมาในเซตที่3เราก็พยายามกลับมา ซึ่งเราก็เริ่มต้นกันใหม่ แต่ด้วยความญี่ปุ่น บางลูกควรจะเป็นของเรา แต่มันก็ไม่ได้เป็นแต้มของเรา เราก็ต้องขอชื่นชมญี่ปุ่น แต่สุดท้ายเราก็พ่ายไป ซึ่งญี่ปุ่นก็เหนียวมากๆด้วยค่ะ แต่เราก็จบสกอร์ไม่ได้เองด้วย เรื่องบอลแรกก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่โดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนความกดดันที่พรุ่งนี้จะเจอกับทีมชาติจีน ก็ไม่อยากจะกดดัน อยากยื่นความกดดันให้ทีมจีนมากกว่าค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากให้ทุกคนเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับทีมวอลเลย์บอลของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียกว่าพอจบเกมแบบนี้คอมเมนต์ก็ตามมามากมาย วันนี้ขี้คุยจะรวบรวมมาไว้ให้ฟังครับ พรุ่งนี้เชียร์กันต่อไทยเจอจีน เรื่องแพ้ก็ยอมรับเพราะญี่ปุ่นเดี๋ยวจริงๆ แต่เรื่องหน้า3แต้มสำคัญ3เซตรวด อันนี้ก็หงุดหงิดจริงๆ แต่พรุ่งนี้ก็เชียร์กันใหม่นะ พอบีมมาเพื่อนไม่มา ลืมนัดกันหรอ เฮ้ย นัดนี้มีแต่บีมทำแต้มอยู่คนเดียว MB คนสวยของเราด้วยอีกคนนึงถือเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์กับการแก้เกมจริงๆเลย เอาอีกแล้ว กาด่วน แก้เกม เกมกำลังมา เปลี่ยนตัวไปเรื่อย อย่างเอก็เสียทำไมไม่เปลี่ยนออก แพ้เพราะโค้ชงานเนี้ย จะชนะก็ไม่ชนะ เกมมาแบบนี้งงมาก ไม่ต้องคิดมากครับ เป็นแผนของทีมไทยครับ โค้ชวางแผนไปเจอกับจีน เอาชนะจีนได้แล้วค่อยชิงทองไปญี่ปุ่น สังเกตไปเซต3บอลเรากำลังได้เปรียบนิดๆโค้ชส่งเปลี่ยนตัว3คน แล้วก็เสิร์ฟติดเน็ตมันละแพ้ มันเป็นแผนครับ รอบชิงเราจะเจอญี่ปุ่นแน่นอน ผมเชื่อ พรุ่งนี้เจอทีมชาติจีน ขอให้ลดความน่ารักความยิ้มแย้มความอารมณ์ดีลง 50% แต่เพิ่มอารมณ์แบบเกาหลีเหนือแทนนะคะสาวๆ วันนี้ทีมไทยเราเล่นได้ดี เล่นได้ตามมาตรฐานของเรา เขาก็เล่นตามมาตรฐานของเขา ก็โอเคเนาะ ระบบเขาซ้อมมาดี ใครก็ได้มาเป็นโค้ชในครั้งนี้ที ใช้โค้ชใหม่และเขี้ยวกว่าเดิม เฮ้อ เกมมาดีๆ เปลี่ยนตัวเพื่อ ทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่เจอเวียดนามนะครับ เพราะเราจะชนะจีน แล้วไปล้างแค้นกับญี่ปุ่นอีกรอบ เจอแน่ Japan fighting Thailand ไม่รู้แหละ พรุ่งนี้ย่าโมออกศึกป่าจีนเข้าชิง ใครจะไปรู้ จีนแพ้ทางใครซะด้วย อะไรก็เกิดขึ้นได้ สู้โว้ย
เฮ้อ เกมมาดีๆ เปลี่ยนตัวเพื่อ ทัวร์นาเมนต์นี้เราไม่เจอเวียดนามนะครับ เพราะเราจะชนะจีน แล้วไปล้างแค้นกับญี่ปุ่นอีกรอบ เจอแน่ Japan fighting Thailand ไม่รู้แหละ พรุ่งนี้ย่าโมออกศึก ปาดจีนเข้าชิง ใครจะไปรู้ จีนแพ้ทางไทยซะด้วย อะไรก็เกิดขึ้นได้ สู้โว้ย
ยังไม่จบรายการเลย พวกไล่โค้ชไล่นักกีฬา คนนั้นคนนี้โอ๊ยไล่ซะละ นักกีฬาของเราก็เต็มที่แล้วนะ เก่งจัง พวกโค้ชหน้าจอ อยากจะบอกว่าเราต้องมีการพัฒนาครับ ที่พลาดจุดเดิมๆซ้ำนี่ไม่อยากพัฒนาหรอกครับ ทุกคนเชียร์ระหว่างครับ เซตแรกก็ดูดีกว่า เราสู้เขาได้นะ เซต3ก็กำลังมา แต่เราแพ้เพราะความนิ่ง และโค้ชก็แก้เกมแบบงงๆ สู้ต่อไปครับน้องๆ ทำเต็มที่แล้วความจริงในบ้านเขาให้ได้ ทำให้โลกตะลึงไปเลย ผิดที่โค้ชครับ ไม่ได้ผิดที่นักกีฬา นักกีฬาเล่นไม่เก่ง ไล่โค้ช ถ้าลูกเล่นไม่เก่ง ไล่ครูไหมอ่ะ ทำไมโค้ชชอบเปลี่ยนตัวเวลาทีมเราได้แต้ม ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าเหงียนชนะญี่ปุ่นขึ้นมา อะไรจะเกิดขึ้น นำ21-20 เปลี่ยนบีมออก เอาสิริมาลงไปเสิร์ฟติดเน็ต เกมเปลี่ยนทันที แพ้เพราะโค้ช ควีนบีกลับมาแล้ว เสิร์ฟให้แม่นยำก่อน เสิร์ฟเสียเปรียบ แต่จังหวะสำคัญเปลี่ยนตัวเพื่อ และนั่นก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ อย่างไรก็ตาม แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ยังเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันต่อไป ยังไงเราก็เชียร์และก็สนับสนุน ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของพวกเราตลอดนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อสังคมและต่อสิ่งแวดล้อม ต่อโลกหรือต่อนักกีฬาใดๆทั้งสิ้น